สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระลีลากรุลานดอกไม้ สุโขทัย แตกกรุเมื่อปีพ.ศ. 2520 ค่ะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของพระกรุลานดอกไม้นะคะ เนื้อจะมีความแห้งแล้วก็มันนะคะ เป็นเนื้อดินแล้วก็จะมีจุดเล็กๆเป็นคราบรักอยู่ค่ะ สำหรับตามข้อมูลทั่วไปนะคะ เขาก็บอกกันว่าจริงๆแล้วนะคะ มีการสร้างเมื่อตั้งแต่ยุคสุโขทัย แต่บางข้อมูลก็บอกว่าสร้างในยุครัตนโกสินทร์นี่เองนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็คนที่สนใจนะคะ ให้ลองศึกษาให้มากๆนะคะ แต่ว่าโดยประวัติเนี่ย เขาได้มีการนะคะ ขุดนะคะ ตรงทำเป็นลานนะคะ เขาจะทำเป็นลานสำหรับจุดคล้ายๆกับพลุไฟอะไรเงี้ยนะคะ ที่จังหวัดสุโขทัย แล้วทีเนี้ยเขาก็เจอพระกรุนี่นะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2520 ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายนะคะ ให้คลิกตรงนั้นนะคะ มีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติม ตรงนั้นจะแจ้งราคา ID Line และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ตอนนี้ราคาพระเครื่องทุกรายการนะคะ อิ่มนำมาลดราคาพิเศษนะคะ บางองค์ก็ขายขาดทุน บางองค์ขายเท่าทุน บางองค์ก็ลดพิเศษ ซื้อหลายองค์ก็เหมาหลายองค์ก็ลดให้อีกนะคะ สำหรับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่ดูง่ายนะคะ คือเนื้อสวยแล้วก็ดูง่ายนะคะ เพราะว่าเนื้อจะแห้งแล้วก็มันนะคะ จะมีจุดเล็กๆนะคะ เขาเรียกว่าคราบลักนะคะ อยู่นะคะ แต่ใครที่สนใจประวัติเพิ่มเติม อิ่มแนะนำให้ไปดูใน อินเทอร์เน็ตนะคะ เขาได้ลงกันอยู่หลายเว็บไซต์นะคะ สำหรับคนที่เขาขายอยู่นะคะ ขออภัยค่ะ คือเนื่องจากว่านะคะ โดยในเว็บไซต์เนี่ย เขาก็บอกว่า สร้างกันในยุครัตนโกสินทร์เราเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งรัตนโกสินทร์เราก็ประมาณ 200 กว่าปีมานี่เองนะคะ แต่ยุคสุโขทัยเนี่ยมันจะยาวกว่านั้นนะคะ แต่บางคนที่เล่นพระเขาบอกว่าสร้างตั้งแต่ยุคสุโขทัย เพราะว่าบางคนเขานำไปตีเข้าเป็นกำแพงเพชรนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าเป็นพระกำแพงเนี่ย มันจะได้ราคาที่ดีกว่าเนี่ยนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้นะคะ ในเว็บไซต์ให้เยอะๆ หรือว่า ปรึกษากับเซียนพระที่เขาเล่นสายกรุลานดอกไม้ นะคะ ลองปรึกษาหรือว่าดูข้อมูลให้เยอะก่อนนะคะ ตัดสินใจซื้อนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ